ข้อยได้ยินว่าไฟไหม้สตูวางเก่าโอ้ย หาอะไรเนี่ยเกิดขึ้นอะไรอีกอ่ะ ออกจากห้อง มาเปิดโทรศัพท์ห้องประชุม เห็นมีหอดเบอร์นักข่าว น้องเบียวว่าแม่เจ้าหูบ่ ไฟไหม้เฮียนเฮา ฮะ ไฟไหม้วางเก่านั่นล่ะวางสตูหม่องไฟไหม้ไปวางหันแหม อีหยังผู้ใดเขียนบท ผู้ใดเขียนบท ยายนกบ่อยากเป็นแล้วบ่อยากรับบทแล้ว มันได้สิอวสานหั่นนะ ฟ้าวม่วนฟ้าวขมวดซะมันสิจบแนวใดก็มันจบ เงืดหลาย เงืดผู้เขียนบทชีวิตนกน้อยเนี่ยเงืดหลาย ไปบทใหม่ได้แล้วมั้ง อย่าสมาวกวนอยู่เลาะนี่ให้คนปล่อยเถอะคันแม่นบทละครน่ะ คันคนกำลังเบิ่งละครนี่คนสิปล่อยอย่างคักได้ปล่อยผู้เขียนบทเนี่ย มันบ่ไปใส่เลยบ่บทละครชีวิตยายนกเนี่ยมันบ่ไปใส่เลยบ่ เขียนบทหาเอียงมาให้ไฟไหม้เฮียนข่อยอีกเนี่ย ยามใดสิจบจบซะ สิจบแนวใดก็จบซะชีวิตยายนกนั่นจบซะ ตำนานบ้านตองหานั่น มันไปวางอื่นได้แล้วนะมันบ่ควรหลบมาวางไฟใหม่หั่นนะ ศูนย์
ย่างวนไปวกไปวนมาอยู่
ไม่น่ะ ก็ไม่บ่ทันได้หลายดอกลูกเอารถดับเพลิงมาดับวางเก่านั่นล่ะ ไม่วางเก่านั่นล่ะ แต่มันไม่ควรไง มันไม่ควรจะเขียนบทให้เป็นชีวิตยายนกอ่ะ ผู้ใดเขียนบทนะจะฮู้จัก
ไม่ใช่
ไปอีกบ่ได้เลยบ่มันวนเวียนอยู่นี่บ่วนเวียนทำลายยายนกอยู่นี่บ่ มีความสุขนำเขาบ่ได้เลยบ่ บททดสอบบ่ ทดสอบยังมาสิทดสอบโพดแท้
ต้นหอมกระดอกกระเดี่ย
เมื่อยเด้เมื่อยเป็นเด้ อยู่ได้ย้อนตัวเด้ชีวิตยายนก ข้อยก็อยู่ได้ย้อนตัวเด้ ตัวว่าเจ้าของเก่ง
ตัวว่าเจ้าของมีความสุข
ตัวว่าเจ้าของเก่งตัวว่าเจ้าของมีความสุข คันมันเป็นแนวนี้โอ้ย มันก็บ่สุขแล้ว นอนสะดุ้งผวาเอียงสิเกิดกับกูเนาะนี่มื้ออื่นเนี่ย มื้อนี้กูหายใจอยู่เนี่ย ตื่นขึ้นมามื้ออื่นสิเกิดปัญหาหยังแน่เนาะนี่โอ้ตายแล้ว ย่างน่ะ ผู้เฒ่าเนาะ ลูกเอ้ยหลานเอ้ย เบิ่งเจ้าของย่าง ข้าเจ้าโจมปีกขึ้นเวที ตั้งหลักไปยืน เชิดอยู่ข้างม่าน ไปยืนข้อเชิดตั้งใจ ฉันจะต้องตั้งสติย่างให้เที่ยง ใกล้สิฮอดคิวฉันแล้ว อีกจักเพลงนางสิฮอดคิวแม่ย่างออก ส้นสูง 5-6 นิ้ว ประคองเจ้าของ ตั้งสติ แนวผู้เฒ่าผู้หนึ่ง เมื่อยเป็นเด้เมื่อยเด้ลูก ให้แม่เว้าคำนี้ซะ คันสิเขียนบทละครบ่ไปหน้ามาหลังจังสิ เขียนบทละครชีวิตยายนก ตั้งแต่คนดายาสีนวลกระสูนอยู่ ผู้ใดเขียนบทยาสีนวล ย่ามไปเล่นหันเล่นนี่เนาะ มาขี้ไล่ตายมันให้สู้ลูกไผ่บ่ได้ ตบมันให้ข่อยแน่ ยาสีนวล ก็วนเวียนอยู่หันละบทเพิ่น อันนั้นมีคนเขียนบทเป็นละครไงที่รัก แต่ชีวิตยายนกน้อยอุไรพรนี่มันเกิดอะไรขึ้นหาอะไรเนี่ยขอโทษเด้อ ขอโทษเด้อ ผู้ใดเขียนบทให้ข่อยมาขี้ไล่แท้ผู้เขียนนั่น ย่างต่อในเปียงเขียนบทให้มันเดินในเปียง จังไดมาไฟใหม่สตูใหม่ว่างเก่าใหม่ว่าง ยังเป็นโค้งเป็นซากอยู่วางหันยังมาใหม่อีกอีหยัง ศูนย์ให้ผู้เขียนวะ นี่งึดคือกันได้ยินแล้วยายนกฮะ อิหยังเกาะ เอายังไปได้อีกเหรอไอ้ดราม่าเนี่ย ชีวิตที่ กลับมาวนๆเวียนๆ อีหยัง
ตอนเหตุเกิดกับตอนแม่รู้เรื่องนี้มันห่างกันมากเลยนะ หมายถึงช่วงเวลา เพราะว่าบ่กล้าบอก เพราะว่านั่งเฮ็ดงานอย่างอื่นอยู่บ่ทันอยากเว้าจั่งซี้นะ
อ่ะ คือ แม่ก็ขอชี้แจงแหละเนาะที่รัก เราไปทำเรื่อง
รื้อถอน
แจ้งรื้อถอน ย่านโค้งย่านซากวางไฟใหม่น่ะขู หัก ลงมาใส่คน ผู้บ่ฮู้จักก็เขาไป ใส่ประโยชน์เอารถเขาไปจอด ไปใส่ประโยชน์อยู่ใ
ใต้โดมนั่น
ต้โดมนั่นใต้อาคารนั่น ก็เลยทำเรื่องข
รื้อถอน
อรื้อถอน
แจ้งรื้อถอน
ถามว่าเขาก็มีสาเหตุมีที่มาบ่ มีที่มา ก็สิเป็นรื้อถอนก็สิสะเก็ดไฟจังซี่ล่ะค่ะ เพิ่นตั
ตัดเหล็ก
ดเหล็ก แล้วก็ เพื่อความปลอดภัยก็ตัดไฟด้วย แต่แม่น่ะว่ามันบ่ควรเกิดขึ้นว่าไฟมาไหม้อีก มันก็เกินเหตุ
จนมันบ่คิดว่าสิไหม้จนได้ใช้รถดับเพลิงอีก
จนว่าได้ ขอ เทศบาลหนองบัวเทศบาลอุดรเนี่ย เอารถดับเพลิงออกมาดับมามอด เฮาก็บ่อยากเป็นข่าว แม่เห็นแล้วมี เบอร์นักข่าวโทรเข้ามา ก็เอะใจเลย ฮะนักข่าวโทรมาหยังน้อบาดเนี่ย
กูมีเรื่องหยังอีกเด้
กูมีเรื่องหยังอีกว่าซั่น แนวเฮาเป็นดาราเนาะ เฮาเป็นดาราเพิ่นก็ ให้ความสนใจ อยู่แล้ว ถามว่า นาง มีอิหยังบ่ เป็นหยังนักข่าวคือโทรหาข่อยแต่ยังไม่ได้รับนะมีเบอร์ขึ้นอยู่โทรศัพท์ว่านักข่าวโทรนักข่าวเบอร์นักข่าวอ่ะ
กะกำกำกึ่งกึ่งบ่คันบอกกัน
ถามว่ามอดแล้วดับแล้วมันก็โดนแล้วล่ะลูกแม่ก็ฮอกก็ฮู้เพราะว่า
บอกก็เฮ็ดงานแล้ว
ลูกเต้าก็บ่ได้บอกบ่ได้เว้าให้ฟัง แต่ในความรู้สึกของเฮาอ่ะ โอ้
อีกแล้วเหรอ
อ๋อมันดิ่งอ่ะมันดิ่ง อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอนี่คือเอ้า ไหม้หม่องเก่า ไฟไหม้เฮียนเฮา ไหม้หว่างเก่าไหม้สตู
อีกแล้วบ่
เออ
มันเป็นคำความหมายแบบอีกแล้วเหรอ
อีหลีติจังซี่แหม อีหลีติ ไหม้เฮียนกูติ เกิดขึ้นกับยายนกติจังซี่แหม
เอาอีกแล้วเหรอกับฉันอีกแล้วเหรอ